เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งมาเลย อ๋อฝากให้อุ๋งอิ๋งจากใครครับเนี่ย จากผู้ใหญ่ปุ้ยเนาะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ โอ้น้องเขามาแล้วสิ
โอ้พี่นนท์
พอดีเขาไปกินเขา ไป ครับสดๆครับตอนนี้เขาอยู่ วัด โพนงามครับบ้านติดต่อครับตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัด เลยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่ปุ้ยเนาะเมื่อกี้เลยเนาะ มาวัดนี้ก็คึกคักครับเรื่องหมองอยู่หมองกิน อลิส อลิส พุ่นล่ะใส่แนวหูฟังมีเกียง มือมิกน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าระวังรถ
ไป อุ้ย
รถแห่หลายคันเลยครับมื้อนี้ครับ โอ้ รถแห่คันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้ เนาะ ชาบูมิวสิกเป็นมันรูปชาบูไหม
เฮ็ดงานเนี่ยเฮ็ดงานเนี่ย คอนไว้นั่งจอบผู้สาวค่ะ
บี เฮ็ดจังได๋คือได้ตั้ง รถแห่ว่าชาบูมิวสิก
ไปร้านชาบูครับมาแรกครับ
อ๋อ
ลูกชายซื้อชาบูน้ำครับ
อ๋อก็ได้เป็นชาบูมิวสิก ระบบเสียงเป็นซาวเนาะเนาะ ดังดีดีมาเต็มตึมเลย ครับครับ แม่สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
เว้ย อ่อนซ้อน
ค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ น้องอยู่ใส่ อ๋อมาฮอดเต้นแล้วติ
แม่นะกับบ้านต้นตัว
ใส่ เอา มาเดียวมาแล้ว สวัสดีค่ะ
มันยังได้นวดอายกัน
เอา
801
เริ่มแล้ว
108 810
ไอ้น้อยนี่เละ
801 108 น้องได้สั่น วันนี้
หุ่น
เอานี่แต่มาให้ก่อน
แน่นอนเพราะว่าเรามาแล้วมันเป็น
แม่บอกเลย
ไม่
ตอนนั้นเดี๋ยวเลยซะว่า
เอาใบเบิก
คนนั้นรักมา
จากพ่อปุ้ยเนี่ยเป็นยางมาตั้งนานครับ
พ่อเรารักไม่แล้ว
พ่อปุ้ยผู้ใหญ่ปุ้ย
รักมาอีกแล้วนะ
ค่ะ
คือจอดรถบอกอยู่
บอก
แม่ก็จอด
ออกมาก็ออกมาพร้อมกัน
เสียงเจวเจวแล้วค่ะ
ไอ้ก้อนหลาอีก
ปอมแปมเว้าน้ำนองเนี่ย
แล้วเมื่อรัก
อันท่าน
รถเจอ
ท่านยังคักได้ดันอยากเว้ากันได้แต่ว่าเว้าบ่ได้นะเบิ่งส่งกันนะ
เออ มันแปลกๆเนาะ
เป็นตาอังแล้วค่ะ
เป็นเนาะ
เป็นตาอัง จากแบบห้องเคยบอกแล้วห้องไม่ได้บอก
กับผู้กับที่ใกล้ๆครับผู้
บ่เว้าก็สร้างก่อน
เพิ่นก็อยากเห็นอยู่นะครับแต่ว่า
กิน
ความอดทนเนาะ
บ่เว้าจะมากินอยู่มืดมือก็กินอย่าง
แต่แล้วกินเนี่ย
พี่น้อง
กินบ่ออกแล้วมันแล้วกิน
เดี๋ยวถ่าก่อนถ่าก่อน
ถ้าจะไม่มี10 นาที
ฮอนมือใดฮอนมือใดครับ
มามือปิดวง
ปิดวงก็บ่ได้เว้าเด้
ปิดวงก็บ่ให้เว้า
เอาจังได๋จะได้ร้องเพลง
โซ่ความงามมาซื้อ
แต่มีเสียงร้องก็บ่ถือขี้ที่ไหนมันร้อง
อุ้ย
เก่งจริงเถียงกู
บ่
เก่งจริงเถียงกูสิเถียงกูสิ
เอา ด่าเราดูล่ะปอมแปม
เถียงเลย
ด่าเราดู
บ่ มื้อแรง เปลี่ยนเรื่องทันทีเลย
เจอกันเลย
เออ
จำปานะถ้าเธอมาเถียงฉัน
จำปาเล่ามังตี้
เออ
เราจะไม่พูดกันเลย
เออ
เราไม่ได้คนจัดสคริปต์เนาะ ไม่ได้จะให้ชุดสีอะไรสีชมพูเหรอ <laughs>
บอ
โอ้ยมาแต่ดูแล้วไปนั่งกินข้าวอยู่
ไม่ชุดลำสีชมพูสวยมาก
สวยมาก
หวาน
หัวหลาไปสายไหมเลยคือถ่วงไปถ่วง
หัวหลาไปใส่ไหม
บ่เห็น
เออ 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 เออ
ย่ำเห็นนางฟอดจะเห็นฟาดกูก็ลืมสายไหมแต่เนาะสัน มือแรกใส่เข็นอีกเด้อ
ก็ใช้แล้วใช้ไหม
โอ้มันก็เข้ากับสุดตัวสีชมพู
เขาอยู่
เอาสวยอีดีได้อล่ะ
แมนสวยสวย
ทั้งผมทั้งอันนี้
แมน
เออสร้างกับหูจัก
ฟอนกับหวานมาสันเนาะฟอนหวาน
บอกหลาย
โยถือกวางยุ่มบึ้ม
<laughs> แม่ปีได้เปล่าบ่ได้เปล่าบ่ได้เปล่า แม่ปี
เถือกโย
เถือกโย
เถือกโยหารักเถือก
แม่ปีเบาเด้อพ่อว่าท่านได้เบา
งามแห้งหันไปเบิ่งมื้อคืนป้าดว่าเป็นนางเอกใหม่มากเนาะสะอวนสุดแล้วหั่นดอก
พ่อบ่ได้เบาแล้วเพราะว่าพ่อหูอยู่แล้ว
ว่าอะไรแล้วมั้งวะเตะก็เตะมันคือว่าเตะลอยบ่าว
ไป
เตะขาเสียดาย
เขาให้นั่งพัดลมแล้วก็ลูกนี้
พรุ่งนี้ก็เดินทางไกล
ไกลตัว
แม่บีบ่ไปน้ำหลาบ่
ไปเมื่อบานเมื่อมือที่ไปใส่
บ่ต้องมา
จักเรียกว่าสิซ้ำนั่นตัว
ไปบ่
ลงเถานางฟ้า
ไงต้องเถ่าอีอันเหียนแม่ตัวนี้ไปใส่ตื่นล่าย่ำดุนดุน อุ้ยยุ่งไปใส่ตื่นล่า
เอาคือมืดแท้
เอาประทันปันเคียงไหม
มันฝนตกตอนคนมาฮอด
โอ้
เป็นคนมีไฟ
เดี๋ยวสัมพอ
เออถ้าต้องสงสัย
พอถึงบางอ้อแล้วพี่พรพอถึงบางอ้อแล้ว
เจ้าก็ถึงวางอ่อสิ
มองนี้มีไฟนี่เอง
ลาว่าปากก็จือตัว มันมีไฟมีพัดลม
ฮะ เอาพ่อคนมีไฟได้ลูก
โอ้ยใจหยังเฮ็ดเอาเปรียบเฮาหลายเฮาเราบ่มีไฟ
ให้เราเปรียบเขาหลาย
สองเต้นนี่เรามีปัญหากันแท้
อ้าวนี่นี่นี่ต้องถามคนนี้
มีปัญหากันแท้ไฟของศิลปินคือบ่เปิด
ไฟศิลปิน
ไฟศิลปิน
เออ
เต็นท์วันละ1,000 บาทก็ต้องมีไฟนะคะ อันนั้นแค่เท่าไหร่คะ
สอง
แม่กุ้ง
ค่ะ
แม่กุ้งจะเข้าข้างหนูไหม
เออ
โอเคโอเคไปมาหอปลั๊กไฟมา
ขอตัดไฟ
เออไปถอดปลั๊กไฟ
ไปหาเจ็ดตัวถีบเด้อ แม่ใหญ่หายข้อได้แม่ใหญ่แล้วนางอยู่หัน
เออ
นั่น
มันต้องมีสิ
เออ เออ
ปุ่นนะปุ่มแดงเรือนนะปุ่มสองยังบอกปิดปุ่มสอง ปุ่มที่สอง
หืมหืม
เนี่ยเท่ากันแล้วเห็นไหม
เออ เป็นไง
เราเท่ากันแล้ว
ชนะซะชนะชนะซะ ชนะโลด ชนะโลด โอ้ รับตัวมาดับ
ชนะพอกันใช้แล้ว
บอกกันใช่แล้วว่าเต้นล่ะบ่เปิดแล้วก็เลยปิดเต้น
ก็ปิดไฟห้องก็ดี
ใช่เต้น
เอาพอกันใจคือมีเต็นไฟอยู่เต็น พอกันใจคือมีเต็นไฟเออ
ต้อง